สวัสดีครับผม ปะกับแอดดี้แคบไขครับผม อันนี้สาขา 2 นะครับผม น้องแจนแฟนผมมาขายเองนะครับ <laughs> สาขา 2 ยังเหลืออยู่นะครับผม เหลือนี่นะครับ คนมาค่ำนะครับผม ต๋อนนี้ก่ำลังลุ่มโฮงตานกั๋นนะครับผม หวยก็มีนี่นะครับ อันนี้โฮงตานน้ำลำไยนะครับผม เดี๋ยวไปดูในวัดหน่อยนะ เปิ้นเผาอันหน้าวัดนะครับผม ตี้โรงเรียนเก่านะครับผม วัดอันศรีโพธาราม อำเภอสารภี จังหวัดเจียงใหม่นะครับผม ตำบลยางเนิ้งนะครับ โอ้โห นี่ผ่ออย่างนะครับผม มันฮ้องงานวัดของแต๊เนาะ แต่อันนี้เป๋นงานขาวดำนะครับผม งานศพตุ๊เจ้านะครับผม อันนี้ศพตุ๊ลุงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปรับชมในงานกั๋นนะครับผม คนนักขนาดนะครับผม ยิ่งค่ำยิ่งนัก อ่ะ อันนี้จ้างฟ้อน ฟ้อนเรียบร้อยละ แงมๆ เท่านั้นนะครับผม จ้างฟ้อนสาวน้อยนะครับ อ่ะ ฟ้อนเสร็จละ ได้เวลาขึ้นรถปิ๊ก แต่งตั๋วนะครับผม หาขั้นตอนนะครับผม แต่งตั๋วตะหมอกบ่ายนะครับผม ฟ้อนยา 20 นาทีนะครับ <laughs> หมดเวลาปิ๊กบ้านนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้รับชมกั๋นนะ อ้าว นางฟ้าจากสวรรค์นะครับ มาลำต่อหน้าอันปราสาท ผาปราสาทของนกหัสดีลิงค์ของตุ๊ลุงนะครับผม โอ้ คนมันวุ่นวายวุ่นวายนะครับผม นี่เปิ้นฮ้องปอยล้อ หรือว่างานเผาศพตุ๊เจ้านะครับผม นี่ละอ่อนก็มาแสดงโขน อ้าว เรียบร้อยละ ได้เวลาขึ้นรถปิ๊กละ ไป เฮาไปผ่อในงานกั๋นนะครับผม ทุกคน นี่หวยนะครับผม ต๋ำส้มก็ก่ำลังยำนะครับผม เหมาะขนาดนะครับ ส้มลำๆ เอานะครับผม เดี๋ยวได้เวลาลู่กั๋นแล้วนะครับ หวยก็ลู่กั๋นนะ โอ้ ก็ตี้ ก็ตี้ ก็ตี้
สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา
ก็ตี้
เว
ก็ตี้ก็ไม่เอานะครับผม ไป โอ้โห คนแม่ไปเจ้านะครับผม มืดฟ้ามัวดินนะครับวันนี้ โอ้ นี่เป๋นปันนะครับผม หลายปันคนนะครับวันนี้นะครับผม เป๋นงานใหญ่นะครับผม เมินๆ ไหนจะมีเตื้อนะครับผม โอ้โห นี่เป๋นงานใหญ่แต๊ๆ นะครับ
ตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปะมาทัฏฐานา
นะครับผม ผู้คนนะครับผม นักขนาดนะครับผม มืดฟ้ามัวดินนะครับ อยู่ทุกซอกทุกมุมทุกแห่งหนนะครับ คนทั้งนั้นนะครับผม มารอรับชมการประชุมเพลิงพระราชทานเพลิงศพของท่านพระครูนะครับผม นะครับ ไปใครก็ผ่อกั๋นนะคนเดียวนะครับผม มีมวยก็เพียบนะครับผม แต่ฟ้อนงามๆ ก็มีแต่เพศนะครับผม อันนี้ก็นะครับ ในโฮงปลา ปลาเดินรอบเลยนะครับผม
สีเลนะ นิพพุติง
ใจเย็นๆ นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมตอนเปิ้น
สีลัง วิโส
พระราชทานเพลิงนะครับ ขนนะ อันนี้รถดับเพลิงก็สแตนด์บายแล้วนะครับผม สาธุนะครับผม นี่ปราสาทนกหัสดีลิงค์ ตั๋วนี้เป๋นล้านนะครับผม นะครับ งามขนาดนะครับผม นกตั๋วนี้ งาม งาม คนอยู่หมดนะครับผม มืดๆ ตรงไหนกระแปงทั่ว คนทั้งนั้นนะครับผม
ยศโยรู้แจ้งสด ไญยธรรม บุพกรรมมีมาก ปฐมวิภาคโลกา
นะครับผม งานอย่างอี้บ่ค่อยมีบ่อยนะครับผม อันนี้คณะแห่ของคณะเพชรสารภีนะครับผม บ้านกู่เสือ ตำบลยางเนิ้งนะครับผม ใครไปใครก็ผ่อกั๋นนะคนเดียวนะครับผม ผมจะถ่ายไปให้ชมรอบๆ บริเวณงานเลยนะครับวันนี้ กับช่อง Jaruwat Suttiprapa หรือว่าไอดีแคบไขนะครับผม ช่องใหม่นะครับ พอดีโทรศัพท์เก่าหาย จ๋ำรหัสเข้ายูทูบก็บ่ได้แหมนะครับผม โอ้ ปวดหัวขนาดนะครับผม นะครับ อันนี้เปิ้นก็เลี้ยงน้ำหวาน น้ำโอวัลติน กาแฟนะครับ หาให้กินเอากินนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้รับชมบริเวณงานไปก่อนนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนตี้เปิ้นส่งสการหรือว่าจุดประชุมเพลิงหื้อรับชมแหมนะฮะ มืดๆ นี่คนอยู่ทั้งนั้นนะครับผมนะครับ มาตรงนี้ เดี๋ยวปาไปดูศาลาบอกไฟ ก่ำลังเตรียมบอกไฟกั๋นนะครับผม ตั๋วนี้นกตั๋วนี้นี่เป๋นล้านนะครับผม นะครับ ผมจะได้อู้โม้นะครับผม เรื่องจริงนะครับผม ว้าย ละอ่อนน้อยก็มาแอ่วมาผ่อนะครับ ตึงนกตึงบอกไฟนี่ป้อนนะครับผม 2 ล้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอรับชมบอกไฟนะครับผมนะครับ สะแลก่ำลังเตรียมจัดนะครับผม เป๋นบอกไฟสวยงามนะครับ รูปแบบต่างๆ เดี๋ยวรอรับชมได้นะครับผม คณะแห่มีสองคณะนะครับผม อันนี้คณะดอกแหน่ปู๊น เป๋นคณะดอกไม้ ดอกไม้คำสินแหมนะครับผม นี่ตังหลังนกหรือว่าก้นนกเนาะ อ่ะ อันนี้ก้นนกก็ไปนี่นะครับผม
โลกหน้า
งามมางามมาผ่อกั๋นเอาคนเดียวนะครับผม
ขอนิมนต์
นะครับ คนก็อยู่ทั่วไปหมดเลยนะครับผม
รัตน
วันนี้เป๋นวันงานใหญ่แต๊ๆ นะครับผม มีถึงสามตี้นะครับ งานประชุมเพลิงพระราชทานเพลิงศพตุ๊เจ้านะครับ สามตี้นะครับ เฉพาะจังหวัดเจียงใหม่ ลำปางมีแหมตี้นะครับผม เออ เจียงใหม่เหมือนจะมีสี่ก่อนนะครับผม อำเภอแป๊วแหมนะครับ ตอนนี้เปิ้นก่ำลังฟังสวดฟังธรรมกันนะ ผมก็ถ่ายหื้อรับชมไปเรื่อยๆ นะครับผม นะครับ อันนี้มีแหมคณะดอกไม้ศิลป์ เดี๋ยวเปิ้นจะบรรเลงต๋อนเผานะครับผม ต๋อนนี้พิธีตางศาสนาก็ก่ำลังเริ่มนะครับผม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะ
นะครับ ในศาลาบำเพ็ญบุญ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
กล้องตั๋วใหม่นี่บ่ค่อยชัดเลยนะครับผม <laughs> มาซูมละ ซื้อ Oppo มานี่บ่ค่อยเข้าท่านะครับผม สู้ vivo บ่ค่อยได้นะ vivo นี่กล้องชัดกว่านะครับผม คนนี่ก็หลายปันคนนะครับผม วันนี้อยู่ทุกที่ทุกมุมนะครับผม ตึงในวัดนอกวัด ตึงในสนามฟุตบอลนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปหามุมถ่ายตรงตี้เปิ้นฮ้องอะหยังเนาะ ตี้เปิ้นจุดอะนะครับเนาะ จะมีเทวดามาจุดเข้า จุดไฟเข้าปราสาทนกหัสดีลิงค์นะครับผม เดี๋ยวก็รอรับชมใน EP ต่อไปนะครับทุกคน ครับผม เดี๋ยวละอ่อนน้อยก็มาดูนะครับผม เดี๋ยวบอกไฟบุ้มบุ้มแบมแบมนี่มัน ตั๋วใครตั๋วมันนะ
แต่มหากัสสปะเถรเจ้ามาเข้าสู่พระสงฆ์ชุมนุมสังฆา
เดี๋ยวก็ดูนกแบบเต็มๆ นะครับผม ต๋อนจุดบอกไฟนะฮะ อันนี้ถ่ายรับคลิปเพื่อรับชมคนกันนะครับผม อย่าเพิ่งว่ากันนะครับผมว่า อย่างบ่ถ่ายนก อย่างบ่ถ่ายตี้นกหัสดีลิงค์ปู๊นอย่างนี้นะครับผม อย่าเพิ่งว่า อันนี้คลิปนี้ผมถ่ายคนหื้อรับชมกันนะครับผม นะครับ <laughs> ว่าคนนัก มันนักนะครับ มันเมินไหนมันมีเตื้อเนาะ งานอี้เนาะ เดี๋ยวผมจะซอกกิ๋นน้ำหวานน้ำเย็นก่อน อันนี้อะหยังครับ ครับ ครับผม น้ำเต้าหู้นะครับ บำรุงร่างกาย ปากหน้าคอแห้งครับ เดี๋ยว อร่อย <laughs> กิ๋นน้ำเย็นนักแล้วนะครับ อากาศเย็น นี่เป๋นหวัดนะครับผม ฝนหนักขนาดนะครับ คนเริ่มมาเรื่อยๆ นะครับผม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ วันนี้หนองจ๊างคงไปถ่ายบ่ตันแล้วนะครับผม คงจะได้ถ่ายตึกตี้วัดศรีโพธาราม ตำบลยางเนิ้ง อำเภอสารภีเนี่ยนะครับผม เพราะรถเข้าออกยากเหลือเกินนะครับผม คนนัก ไปไหนบ่ตันแล้วครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายนกหื้อผ่อพ่องเนาะ ก่อนตี้ <coughs> นกตั๋วนี้จะ <coughs> แกนน้ำเต้าหู้ นกตั๋วนี้จะบินไปส่งตุ๊ลุงไป อะหยังเปิ้นฮ้องหยัง เนี่ย เปิ้นฮ้องหยัง <laughs> ลืมไปละ ต้องไปแดบตุ๊เจ้าเหมือนกั๋น ส่งไปเนรปาน อะหยังวะ อู้หยัง อู้บ่ถูกแล้วครับ เมาน้ำเต้าหู้แล้วเฮ้ย <laughs> คนมารอดูนะครับผม ว่านะครับผม ปราสาทนกหัสดีลิงค์ รวมทั้งบอกไฟราคาเป๋นล้านขึ้นนะครับผม นะครับ ตึงบอกไฟ ตึงนก ปราสาทนกเนี่ยนะครับผม เป๋น 10 ล้านนะครับ <laughs> นะครับผม อ้ายบ่าวฮู้จักกั๋นก็มาตั๊กนะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงเนี้ยครับ ตรงหน้าแห่นะก็บ่ฮู้ว่าเทวดาเปิ้นเอาไว้ตรงไหน นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะหันหน้าจ๊างนี่เลยนะครับผม เดี๋ยวรอเปิ้นจะจุด เดี๋ยวมาถ่ายหื้อรับชมกั๋นนะครับผม ขอปิ๊กไปตั้งหลักตี้ร้านแคบไขผมก่อนนะครับ พอนะครับ เดี๋ยวแหมสักกำนี่ เตียวเข้ามายากแล้วนะครับผม เพราะมีแค่คนนะครับ
อยู่รักษาภาวนา พรหมวิหารา
ใครชอบคลิปที่ผมทำก็ฝากกดไลก์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ต๋ามดังพระชินมาร
นะครับ เดี๋ยวสักกำนี่นะครับ คนก็จะเตียวบ่ได้แน่นะครับผม ไว้ใจ๋ผ่อแลงแคบไขกั๋นนะครับผม เดี๋ยวรอคลิปต่อไปนะครับ ใครชอบคลิปที่ผมทำก็กดติดตามไว้เลยนะครับผม เดี๋ยวมีให้รับชมแหมเยอะแยะนะครับ แล้วก็จะไปลืมนะครับผม รับชม EP ต่อไปนะครับผม ต๋อนส่งสการนะครับผม ต๋อนจุดบั้งไฟ รับรองว่าสวยงามนะครับผม บ่ค่อยมีได้หันบ่อยๆ นะครับผม เมินๆ อาจจะมีเตี้ยนะครับ ครับ คนทั่วฟ้า เดี๋ยวต๋ำส้มไปหื้อเมียสักถ้วยก่อน
บ่มีเจ้า แม่เก๋ก็บ่ได้ตั้งใจ๋ เอาเลยค่ะ
ครับผม ต๋ำส้มแจกฟรี เอาไปหื้อเมียก่อนนะครับ <laughs> ม่วนเนี่ยนะครับผม น้องกิ๋นต๋ำส้มเหรอ ต๋ำส้มยำใหม่ๆ เก้าอี้สักตั๋วมีเหรอ อันนี้นั่งได้เหรอ โอ้ย เดี๋ยวไปจุดก็ไปแถมกัน เออ